โม นั่นต่อแฟนเธอไม่ใช่หรอ ฉันบอกแล้วผู้ชายอ่ะมันไม่มีดีสักคนหรอก
หนู หนูเป็นใครเนี่ย แล้วหนูมาหาใคร
พี่ต่อ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่ต่อ
คือคือ
พี่อธิบายมาสิ ว่าผู้หญิงคนนี้เขาคือใครอ่ะ เขาไม่ใช่แม่ของพี่ แล้วเขาก็ไม่ใช่แม่ของหนูด้วย หนูพูดกับพี่พี่ได้ยินหรือเปล่า หนูถามว่าผู้หญิงคนนี้เขาคือใคร พี่เป็นใบ้หรือไง หนูถามพี่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาคือใครอ่ะ
หนู หนูอย่าเพิ่งโกรธนะ ฟังนะอธิบายก่อน น้าเป็นอดีต แม่สะใภ้ของเป็นต่อเอง เมื่อห้าปีที่แล้ว ลูกสาวของน้าได้จากไปด้วยอุบัติเหตุ หลังจากนั้นสามีของน้าก็ได้จากไปด้วยโรคมะเร็ง เป็นต่อ เขาเป็นลูกเขยที่ดีมาก เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของน้า ทั้งที่น้าไม่เหลืออะไรแล้ว ทุกๆปีในวันเกิดน้า เป็นต่อจะนำดอกไม้และขนมเค้กมาอวยพรวันเกิดให้น้า
พอแล้วครับแม่
ที่เป็นต่อไม่กล้าบอกหนู เพราะกลัวว่าหนูจะรับไม่ได้ แต่น้าภูมิใจในตัวลูกสาวของน้ามาก ที่มีอดีตสามีที่ดีแบบนี้
หยุดได้แล้วครับแม่ พอได้แล้วครับ
ไม่ค่ะ
หนูเรียกน้าว่าอะไรนะ
แม่คะ หนูขอเรียกคุณนาว่าแม่ได้ไหมคะ หนูขอเป็นลูกสาวแม่อีกคนหนึ่งนะคะ ต่อไปนี้ พี่ต่อจะเป็นลูกเขยของแม่ ส่วนหนูขอเป็นลูกสาวแม่นะคะ
นี่ คุณ
พี่ต่อ หนูขอโทษนะ ที่หนูเข้าใจพี่ผิด หนูรู้สึกภูมิใจมากเลยอะที่หนูได้สามีที่ดีแบบพี่
พี่ก็ภูมิใจมากนะ ที่มีภรรยาดีๆอย่างหนู
นี่คุณจะงอแงอีกนานไหม ดูสิขี้มูกโป่งหมดแล้ว ไปเราไปซื้อเค้กก้อนใหม่ให้แม่กันเถอะ